สวัสดีค่ะ ครูชื่อปริยาพรชัยมีเขียวหรือครูนุ่ม สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาของวัยทารกและวัยเด็กได้ สอง นักเรียนสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาของวัยทารกได้ การเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย รูปแรกค่ะ การเจริญเติบโตของทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา ประมาณ สี่สิบ สัปดาห์ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะคลอดออกมา เราจะเรียกวัยนี้ว่าเด็กในวัยทารก เมื่อทารกเจริญเติบโต เราจะเรียกเด็กในวัยนี้ว่าวัยก่อนเรียนหรือวัยของน้องอนุบาล ต่อไปก็จะเป็นวัยเรียน คือวัยของน้องประถม วัยรุ่นก็คือวัยของนักเรียนนั่นเอง วัยผู้ใหญ่ก็คือวัยของคุณพ่อคุณแม่ และวัยผู้สูงอายุก็คือวัยของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันในสามช่วงวัยนะคะ วัยทารกคือวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุสองปี มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย วัยทารกจะมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะคะ มีการเจริญเติบโตที่เป็นแบบแผนที่แน่นอน คือเขาจะโตจากศีรษะสู่เท้า จากแกนกลางลำตัวมาสู่มือและปลายเท้า แล้วก็จะเริ่มมีฟันน้ำนมขึ้นเมื่ออายุหกเดือนค่ะ พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ อารมณ์ทารกเมื่อแรกเกิดจะสังเกตได้สองอารมณ์ ก็คืออารมณ์สงบและอารมณ์ตื่นเต้น เมื่อทารกโตขึ้นมานะคะ ก็จะแยกแยะอารมณ์ได้มากขึ้นตามสิ่งเร้า เช่น อารมณ์รัก อารมณ์รักเมื่อคุณพ่อคุณแม่แสดงโดยการกอด ทารกก็จะรับรู้ได้ อารมณ์โกรธ เมื่อทารกถูกขัดใจนะคะ ก็จะส่งเสียงร้องไห้งอแง อารมณ์ร่าเริง ทารกก็จะหัวเราะเมื่อถูกหยอกล้อ และอารมณ์อยากรู้อยากเห็นค่ะ พัฒนาการทางด้านสังคม มีการซึมซับ และมีพฤติกรรมเลียนแบบ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในบ้าน ก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ทารกจะเริ่มสบตา ส่งเสียงอ้อแอ อายุประมาณ สี่ถึงเจ็ด เดือน เขาจะเริ่มสนใจและผูกพันกับมารดามากขึ้นค่ะ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เดือนนะคะ เด็กในวัยนี้จะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างของใบหน้าของมารดากับใบหน้าบุคคลอื่น เริ่มเลียนเสียงต่างๆได้ เช่นเสียงสัตว์นะคะ อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ เขาจะสามารถแยกแยะรูปร่างสีสันที่แตกต่างได้นะคะ แล้วก็จะเริ่มพูดและเข้าใจความหมายของคำที่พูดได้ค่ะ วัยก่อนเรียน คืออายุ สองถึงหก ปี พัฒนาการทางด้านร่างกาย รูปร่างและสัดส่วนของเด็กในวัยก่อนเรียนนี้จะแตกต่างไปจากวัยทารกค่อนข้างมาก จากเดิมที่เคยอ้วนกลมไม่ได้สัดส่วน ก็จะเริ่มค่อยๆยืดตัว โดยลำตัวและคอจะเรียวยาวขึ้นนะคะ หน้าท้องจะแฟบลง พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ เด็กในวัยนี้จะมีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงเมื่อไม่ได้ดั่งใจ เช่น เมื่อเขาอยากได้ของเล่นแล้วเขาไม่ได้ เขาก็จะแสดงอาการลงไปนอนกลิ้งกับพื้น กลัวความมืดนะคะ โดยเฉพาะห้องมืดๆ เขาจะเกิดความกลัวมากนะคะ แสดงอารมณ์อิจฉา ริษยา ในกรณีที่บางบ้านมีน้องเล็กนะคะ เขาก็จะเรียกร้องความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นกันค่ะ พัฒนาการทางด้านสังคม มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ต้องการอิสระ ไม่สนใจใครนะคะ แล้วก็มักจะหวงของโดยเฉพาะของเล่นนะคะ แล้วก็เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาก็จะเริ่มเล่นเป็นกลุ่ม มีความพึงพอใจที่ได้เล่นกับกลุ่มเพื่อนนะคะ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา สาม ปีสามารถพูดนับเลขและตอบคำถามสั้นๆได้ สี่ ปีสามารถบอกชื่อของตัวเอง เพศของตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถวาดรูปง่ายๆได้ ห้า ปีมีความอยากรู้อยากเห็น รู้จักวันเวลา แล้วก็สามารถซื้อของได้ด้วยตนเองนะคะ หก ปีเริ่มรู้จักซ้ายขวา ชอบอ่านหนังสือที่มีรูปภาพสวยงาม และร่วมเล่นกับผู้อื่นได้ วัยเรียนคืออายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี พัฒนาการทางด้านร่างกาย มีส่วนสูงน้ำหนักเพิ่มขึ้น โดยทั่วไปพบว่าอายุ หกถึงสิบ ปีนะคะ เด็กผู้ชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้หญิง มีการใช้กล้ามเนื้อในการทำกิจกรรมต่างๆได้ดี เด็กผู้ชายจะมีความแข็งแรงใกล้เคียงกับผู้ใหญ่มากกว่าเด็กผู้หญิง พัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ ต้องการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน มีอารมณ์โกรธเมื่อถูกล้อเลียน มีอารมณ์กลัวน้อยลงก็คือมีความกล้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ รู้สึกอิจฉาเพื่อนที่ได้รับความรักหรือความสนใจมากกว่าตนเองค่ะ พัฒนาการทางด้านสังคม มีการคบเพื่อนเป็นกลุ่ม เริ่มให้ความสำคัญกับการเรียนมากขึ้น มีความผูกพันกับเพื่อนที่โรงเรียนและคุณครูด้วยค่ะ มีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่ม พัฒนาการทางด้านสติปัญญาค่ะ เริ่มเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของตัวเองก่อน แล้วจึงเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่ไกลตัวของตัวเองค่ะ ช่วงอายุ เจ็ดถึงเก้า ปี เด็กจะมีกระบวนการคิดมากขึ้น มีความเข้าใจในภาษาที่พูด ช่วงอายุ สิบถึงสิบสอง ปีนะคะ เด็กจะเริ่มรู้จักการวางแผนและมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็เรียนในสามช่วงวัยแรกจบแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ